สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่เอามาคุยกันก็มาจากคำถามต่อเนื่องจากพอดแคสต์เมื่อวานนี้ที่ผมคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Agile HR กันไปเนี่ยนะครับ ก็มีคำถามหนึ่งนะครับมาจากท่านผู้ฟังว่า แล้วถ้าองค์กรของเราเนี่ยจะเอาแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้จริงๆ ในทางปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องทำอย่างไร มีข้อจำกัดมีวิธีการยังไงบ้างเนี่ยนะครับ ก็เลยถือโอกาสเอาพอดแคสต์วันนี้เป็นคำตอบไปเลยแล้วกันนะครับ ในมุมที่ผมจะตอบเนี่ยผมขออนุญาตตอบตามลำดับแบบนี้แล้วกันนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยที่เราต้องทำความเข้าใจกันให้ครบทุกคนสำหรับองค์กรที่จะต้องเอา Agile ไป apply จริงๆเนี่ยนะฮะก็คือคำว่า Agile เนี่ยมันเป็น mindset อย่างหนึ่ง พูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาไทยคือ Agile มันเป็นแนวคิดการทำงาน มันเป็นระบบความคิดที่คนที่จะประยุกต์ใช้แนวคิดนี้ในการทำงานจริงๆเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองซะก่อน เพราะว่าถ้าเรายังเชื่อวิธีคิดแบบเดิมเนี่ยนะครับยังไงก็ยากนะฮะในการที่จะ implement ตัวนี้ ถามว่าทำไมถึงยาก ก่อนอื่นต้องเท้าความย้อนหลังกันสักเล็กน้อยนะครับ สมัยที่ระบบการบริหารจัดการเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยนะฮะในช่วงเกือบจะ 5-60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันเป็นระบบที่เราเรียกว่า scientific management ท่านไหนที่เรียนมาเกี่ยวข้องกับ management เนี่ยผมว่าจะต้องได้เรียนประวัติศาสตร์ของคำว่าการบริหารจัดการแน่นอน มันเริ่มต้นในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับที่ Frederick W. Taylor ท่านก็คิดเรื่องของ scientific management ว่าในการที่จะทำให้การทำงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุด มันจะต้องศึกษาเรื่องของ time and motion study แล้วก็ต้องทำกระบวนการในการทำงานให้มันเป็นมาตรฐาน มีวิธีการเป๊ะๆ 1 2 3 4 5 นะฮะ คนที่เข้ามาทำงานก็ต้องทำงานตาม standard นี้ด้วย ก็คือหยิบชิ้นที่ 1 แล้วต้องหยิบชิ้นที่ 2 คือทำไงก็ได้ให้คนเคลื่อนไหวน้อย เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอย่างเต็มที่ที่สุดในระยะเวลาที่สั้นที่สุด ลักษณะแนวคิดแบบนี้มันมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ของการทำงาน โดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของคนเลย สังเกตนะฮะว่าคนที่เข้าไปทำงานด้วยแนวคิดที่เป็น scientific management จริงๆ ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่ามันยังมีมาถึงณวันนี้นะครับในปัจจุบัน โดยเฉพาะในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีกระบวนการผลิตเป็นขั้นเป็นตอนตายตัวเป๊ะๆเนี่ยนะฮะนี่คือการประยุกต์ใช้แนวคิด scientific management มาตั้งแต่ในอดีตละ เพราะเราเรียนรู้เราเชื่อแนวคิดนี้มันฝัง ลงไปอย่างลึกทีเดียวนะครับ มันเข้าไปสู่หลักสูตรในการบริหารจัดการ แล้วมันก็พิสูจน์ตัวเองว่าถ้าทำตามกระบวนการเหล่านี้มันได้ผลได้ประสิทธิภาพทางด้านผลลัพธ์อย่างแน่นอน พอมันพิสูจน์ได้ขนาดนั้นเนี่ยคนที่เปิดธุรกิจเปิดโรงงานใหม่ๆขึ้นมา ก็พยายามที่จะประยุกต์แนวคิดนี้ ออกแบบกระบวนการทำงานเพื่อให้มันมี step มีขั้นตอนตายตัวเป๊ะทั้งหมด เพื่อล่นระยะเวลาในการทำงานของพนักงานลง แล้วก็ทำให้มั่นใจได้ว่าเราจะได้ผลผลิตแบบที่เราต้องการ ด้วยสาเหตุนี้นะครับ ส่วนใหญ่องค์กรที่ใช้แนวคิดนี้เราจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของคน ในที่นี้หมายถึงความคิดสร้างสรรค์ของคน คนที่เข้ามาทำงานจะต้องทำตามระบบทำตามกระบวนการ หยิบ 1 แล้วต้องไปหยิบ 2 2 แล้วต้องไป 3 3 แล้วต้องไป 4 กระบวนการเหล่านี้มันไม่ได้เอื้อให้คนต้องคิดเลย นะไม่ได้เอื้อให้คนต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเราจมอยู่กับระบบแบบนี้ค่อนข้างนานทีเดียว พอวันดีคืนดีเราบอกให้คนคิด ให้คนสร้างสรรค์ มันก็เริ่มยากถูกไหมฮะ จากอดีตที่เราถูกฝังมาตลอดเวลาว่าคนที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็คือต้องเคารพกฎเกณฑ์ ต้องทำตามกฎเกณฑ์ทุกอย่างขั้นตอนทุกอย่างที่กำหนดไว้ นี่แหละคือประสิทธิภาพแล้วเราก็วัดกันตรงนั้นด้วย KPI ในยุคหนึ่ง พอถึงวันดีคืนดีเราบอกว่าไม่ได้ละ เราต้องมีเรื่องของ continuous improvement บางองค์กรก็เริ่มประยุกต์ใช้คำว่าไคเซนมากขึ้นก็คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หาจุดที่มีข้อบกพร่องแล้วก็พัฒนาแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆก็ตาม พอมันเริ่มวิธีคิดแบบนี้ คนที่ทำงานด้วยระบบคิดด้วยระบบการทำงานที่มันตายตัวมานานๆเนี่ยเขาคิดไม่ออกเลยนะฮะ ลองดูก็ได้ครับ ผมเคยเจอประสบการณ์แบบนี้กับหลายโรงงานทีเดียวที่เริ่มมีการใช้ระบบ QCC ในอดีตนะฮะ Quality Cycle Plan Do Check Act เนี่ยนะฮะ แล้วก็เริ่มประยุกต์ใช้เรื่องของ Kaizen Continuous Improvement การพัฒนาอย่างต่อเนื่องพวกนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามสามารถพัฒนาได้ แต่เชื่อไหมครับ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆเนี่ยในยุคแรกๆที่ apply แนวคิดแบบนี้พนักงานเองยังคิดไม่ออกเลย อย่าว่าแต่พนักงานเลยครับ ผู้จัดการเองผู้บริหารเองบางทีก็ตันเหมือนกัน เพราะเขาเชื่ออย่างเรียกว่าลึกซึ้งทีเดียวเชื่ออย่าง 100% เต็มว่าสิ่งที่ทำอยู่มันมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว มันไม่เห็นช่องที่จะต้องปรับปรุงอะไรเลย มันเป็นความเชื่อที่ฝังอยู่อย่างนั้นมานาน ก็เลยสุดท้ายยากนะฮะที่จะหาทางออก เพราะฉะนั้นที่ผมเล่าตรงนี้ให้ฟังก็เพราะว่าแนวคิดของ Agile เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับแนวคิดของ Scientific Management อันนั้นคือกระบวนการนะครับเวลาจะเปลี่ยนอะไรทีสังเกตไหมครับ ถ้าทุกอย่างมันถูกวางเป็นระบบวางเป็นกระบวนการแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างมันยากมากอะฮะมันจะมีขั้นมีตอนมีลำดับชั้นการบังคับบัญชาที่เยอะแยะไปหมด การจะขอปรับอะไรนิดนึงเนี่ยมันต้องขออนุมัติกันเป็นชั้นๆกันไป ซึ่งมันทำให้ระบบเนี่ยมันถูก fix ไว้ แต่แนวคิดแบบ Agile คิดอีกอย่างหนึ่ง Agile เนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากมันต้องอาศัยความรวดเร็วอย่างพอดแคสต์ตอนที่แล้วที่เล่าไปถูกไหมฮะ Software Development มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากแม้กระทั่งตัวโปรแกรมที่ใช้เขียนเองเนี่ยบางทีเวอร์ชันใหม่ๆออกมาในขณะที่เรายังเขียนโปรแกรมตัวนี้ไม่เสร็จด้วยซ้ำไปความต้องการของลูกค้าซึ่งมันก็มาจากเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนเร็วมากทำให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยมันเห็นภาพมันเห็นข้อมูลทันทีได้ด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็มีความต้องการที่มันลึกขึ้นสูงขึ้นหรือแม้กระทั่งเรียกว่าต้องเร็วขึ้นทุกอย่างมันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ในภาวะที่มันค่อนข้างจะเป็น exponential อย่างที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับว่ามันเปลี่ยนเร็วมาก ดังนั้นการใช้แนวคิดแบบ scientific กับการเปลี่ยนแปลงเร็วๆแบบข้างนอกที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันก็เริ่มไม่แมทช์กันละ ความคิดแบบ Agile ก็เลยเกิดขึ้นว่าจะทำยังไงให้มันทันล่ะ สังเกตไหมล่ะฮะเวลาท่านเองก็ได้ครับสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยสังเกตไหมครับว่าถ้าแม่ค้าพ่อค้ารายไหนบอกท่านว่าต้อง1สัปดาห์ถึงจะส่งสินค้าได้ท่านจะรู้สึกไม่ happy เลยถูกไหมฮะสิ่งที่ท่านคาดหวังก็คือสั่งเช้าควรจะได้เย็น นะบางรายนี่หนักกว่านั้นนะสั่งปุ๊บ2ชั่วโมงต้องส่งมาสิมันอยู่ในเขตเดียวกันอยู่ในกทมเหมือนกันแสดงว่าอะไรนะแสดงว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันเริ่มต้องการแบบเร็วขึ้นต้องการแบบ real time มากขึ้นไม่ใช่แค่เพียงการสั่งของนะฮะทุกอย่างเลยครับสังเกตนะฮะทุกอย่างเราต้องการความรวดเร็วเราต้องการสิ่งที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นแล้วมันก็เปลี่ยนอยู่ตลอดมันไม่ได้ fix อยู่แบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนทั้งปีดังนั้นระบบการทำงานแบบ Agile มันก็เริ่มเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ว่าถ้าสมมุติว่าเราส่งมอบสินค้าและบริการไปแล้วลูกค้าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทันทีเราต้องรีบกลับมาแก้ไขสินค้าและบริการให้มันทันกับความต้องการของลูกค้าการใช้ระบบ Scientific Management แบบเดิมแล้วมาแก้ไขเนี่ยมันไม่ทันการเพราะอะไรเพราะอย่างที่หลายองค์กรที่ผมเคยเจอมาเนี่ยนะฮะเวลาลูกค้า complain มาแรงๆเข้าเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องไปตั้งคณะกรรมการมันจะมีคณะกรรมการตรวจสอบความถูกต้องไปเก็บข้อมูลมาซิว่าไอ้ที่ลูกค้า complain มาใช่หรือไม่เหมือนกับไปทำงานซ้ำนะฮะทั้งๆที่ลูกค้าก็บอกแล้วเราแล้วแต่เรายังไม่เชื่อต้องตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งไปเก็บข้อมูลอีกนั่นเสียเวลาช้าไปเลยนะครับกว่าจะไปเก็บข้อมูลกว่าจะไปทำ research กว่าจะเสร็จผ่านละเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากคณะกรรมการเก็บข้อมูลเสร็จคณะกรรมการชุดนี้มีข้อเสนอส่งไปยังกรรมการบริษัทกรรมการบริษัทบอกคณะกรรมการว่าคุณต้องไปแต่งตั้งอนุกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อไปศึกษาแนวทางการเปลี่ยนแปลง ศึกษาเสร็จไม่จบต้องส่งเข้ามานำเสนอกับคณะกรรมการชุดเล็กแล้วก็ไปต่อในกรรมการชุดใหญ่กรรมการชุดใหญ่อนุมัติก็แทงเรื่องลงมาให้อนุกรรมการไปแต่งตั้งคณะทำงานกันอีกชุดหนึ่งว่าจะต้องไปทำยังไงแบบไหน implement อย่างไรนึกภาพสิครับ กว่าการแก้ไขปัญหาลูกค้าตรงนี้จะสำเร็จได้เนี่ยมันใช้เวลาแค่ไหนแล้วมันเปลืองทรัพยากรมากสักแค่ไหนแล้วมันก็ไม่ทันด้วยนะฮะพอดแคสต์ครั้งที่แล้วผมก็เล่าคล้ายๆแบบนี้นะฮะว่ามันไม่ทันกินนะฮะลูกค้าเขาไปโน่นแล้ว ดีไม่ดีเขาเปลี่ยนเจ้าไปเลยอ่ะไม่ใช้บริการเราละเพราะว่าไม่ตอบโจทย์ ของเขา ดังนั้นแนวคิดแบบนี้ถ้าเราจะเริ่มใช้จริงๆนั่นแปลว่าผู้บริหารระดับสูงของท่านต้องเปลี่ยนความเชื่อเหมือนกันนะครับ การที่เราจะไปอย่างเร็วแบบนี้ผู้บริหารเองก็ต้องเปลี่ยนความเชื่อด้วยเหมือนกันจะไปเชื่อฝังใจแบบ scientific management แบบนั้นน่ะยากละ นะครับและอีกประเด็นหนึ่งที่มักจะเจอเสมอก็คือถ้าผู้บริหารของเรานะครับเชื่อในแง่ของ scientific management แบบเต็มๆเนี่ยนะฮะ พฤติกรรมบางอย่างมันจะเกิดขึ้นก็คือเขาจะไม่ค่อย trust ในแง่ของคนสักเท่าไหร่คือพูดง่ายๆเขาจะมองคนว่าคนเนี่ยรับคนไหนก็ได้เข้ามาทำงานตาม process เพราะฉะนั้น process ถูกวางไว้อย่างดีแล้วคนพวกนี้เข้ามาเดินตามนี้แหละไม่จำเป็นต้องคิดอะไรมากมายเพราะฉะนั้นความเชื่อตรงนี้มันเลยหล่อหลอมทำให้เขาเชื่อว่าคนทุกคนเป็นแบบ X ของทฤษฎี McGregor ที่เขาแบ่งคนเป็น2ประเภทนะฮะมุม X กับแบบ Y แบบ X กับแบบ Y แบบ X คือเชื่อว่าคนขี้เกียจต้องบังคับถึงทำงานต้องจูงใจด้วยเงินอย่างเดียวนะฮะถึงจะยอมทำงานให้มันดีขึ้นให้มันมากขึ้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับ scientific management นั่นแหละครับถูกไหมฮะถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราก็จูงด้วย incentive เราจูงด้วยเงินทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานให้มันมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเขาจะได้ผลตอบแทนมากขึ้นเรามัวแต่เชื่อแบบเนี้ย ระบบในการออกแบบ HR มันก็เลยเอื้อไปยังความเชื่อแบบนั้นทั้งหมดเลยว่า HR จะต้องเป็นคนสร้างระบบแล้วก็ให้คนทุกคนใช้ตามระบบนี้เพราะอะไรเพราะคนทุกคนไม่ต้องคิดทำตามระบบนี่แหละ แต่ Agile ไม่ใช่ Agile นี่ตรงข้ามเลยนะครับ เขาจะต้องเชื่อว่าคนเป็นแบบ Y ก็คือคนไม่ขี้เกียจนะคนมีแรงจูงใจในการทำงานของตัวเองไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เงินก็ได้ความสุขการทำงาน passion ของเขาเขาก็อยากจะทำงานอยู่แล้วขอเพียงแค่ infrastructure หรือระบบความต้องการพื้นฐานที่องค์กรมอบให้เนี่ยมันไม่ได้ขี้เหร่มันเพียงพอกับสิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่เขาเห็นจากตลาดทั่วไปนะนอกนั้นไม่ต้องหวือหวาละถ้างานตรงกับ passion เขาเขามีพลังเขามีแรงจูงใจเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าองค์กรของท่านจะใช้ Agile จริงๆหรือ apply Agile กับทีมบางทีมเนี่ยนะครับ Top Management ทั้งทีมเลยอ่ะจะต้อง apply คำว่า Agile ด้วยเหมือนกัน ความคิดก็คือต้องให้อำนาจทีมงานทีมนี้ในการที่จะเอาไปคิดเอาไปปรับปรุงวิธีการทำงานจนกระทั่งมันตอบโจทย์ลูกค้าโดยไม่ต้องไปสร้างอนุกรรมการอีกเยอะแยะ นะฮะเอาทีมเดียวนี่แหละเอาคนที่ตัดสินใจได้เอาคนที่คิดได้เป็น knowledge worker เลยทุ่มเททำงานกันอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละ นะเพื่อทำให้งานมันสำเร็จแล้วไปตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างเร็ว นะครับเคสอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นในลักษณะของการทำงานแบบ Agile ฉะนั้นคุณสมบัตินะครับหลักๆเลยผมเชื่อว่าตำราเกี่ยวข้องกับ Agile Agility เนี่ยทุกเล่มเขียนค่อนข้างไปในทางเดียวกันแม้ว่าเขาอาจจะใช้ศัพท์แสงที่ต่างกันนะครับสรุปได้ว่า องค์กรที่จะต้องมี Agile แบบนี้คุณสมบัติของคนในองค์กรที่จะทำงานกับ Agile team ได้เนี่ยนะฮะจะมี 2 คุณสมบัติหลักเลยนะครับ คุณสมบัติแรกก็คือเรื่องของ adaptability คนที่จะทำ Agile ได้ดีจะต้องมีคุณสมบัติคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับตัวเองได้เร็ว นะก็คือเนื่องจากว่าด้วยสภาพมันต้องเร็วถูกไหมฮะในการแก้ไขปัญหาให้ลูกค้า ลูกค้ามีข้อคิดเห็นแบบนี้ เราจะมัวแต่ยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เราทำให้มันดีอยู่แล้ว คุณต้องใช้มันสินะครับโดยที่ไม่ฟังหรือไม่เปิดใจเลยไม่ได้ เพราะอะไรเพราะหัวใจของ Agile ก็คือต้องตอบโจทย์ลูกค้าเป็นหลัก ดังนั้นมันต้องทำได้ โดยเฉพาะกลุ่มที่เขาเซตมาคือกลุ่ม IT นะครับ กลุ่มนี้ถ้าเขามี adaptability จริงๆ ท่านลองไปฟังพวกเด็ก IT ก็ได้นะฮะที่เป็นพวก system development อะไรพวกนั้นนะครับ เขาจะมีไอเดียที่ค่อนข้างจะดี แล้วก็เท่าที่ผมเจอมาหลาย ๆ ท่านนะฮะที่เคยจ้าง outsource ทำเรื่องของ system development เนี่ย คนที่เป็นพวก system developer เนี่ยนะฮะเขาจะเปิดใจ แล้วเขาก็จะบอกได้ครับพี่ สมมุติว่าเราต้องการให้เขาปรับตรงนี้ เขาส่งซอฟต์แวร์ล็อตแรกมาเรา test ดูแล้วเราปรากฏว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการหรือบางครั้งมันตรงอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราบอกว่าเราอยากได้ตรงนี้เพิ่มเติมไปอีกหน่อย ถ้าคนที่ไม่ adaptive เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยส่งตรงทุกอย่างแล้วพี่จะเอาอะไรอีกนะถ้าเอาแบบนี้มันจะมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นคือลากมาจนกระทั่งต้องการจะบอกเราว่าไม่ต้องเปลี่ยนอ่ะดีแล้ว ที่ส่งมานะมันโอเคแล้ว แต่ถ้าคนที่มีแนวคิดแบบ Agile แล้วก็มีจิตใจแบบ adaptability จริงๆ เขาจะตอบลูกค้าว่าได้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บเดียว ประเด็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะย้ำกับเรา ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เขาคิดหรือไม่ ถ้าตรงเขาจะกลับไปไม่นานนะฮะวันสองวันเขาปรับมาละ นี่คือ Agile นะครับ นี่คือ adaptability นี่คือคุณสมบัติแรกเลยนะฮะของคนที่จะอยู่ในทีม Agile team ไม่ว่าจะเป็นระบบงานต่างๆ ถ้าเราเซตทีมโปรเจกต์แบบ Agile team ขึ้นมาเนี่ย สมาชิกในทีมต้อง adaptability เป็นคุณสมบัติแรก คุณสมบัติที่ 2 ก็คือต้อง collaboration ได้อะครับ ภาษาอังกฤษ collaboration ก็คือการประสานการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ นั่นแปลว่าคนที่มีคุณสมบัติเนี้ยมันต้องเปิดใจรับฟังคนอื่นด้วย คือไม่ใช่คิดว่าตัวเองถูก ไม่ใช่คิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องแล้ว คนอื่นไม่ต้องมาให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้น ไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะว่า Agile team จะต้องยอมรับว่าเราจะต้องประสานกับคนรอบทิศเลย ทั้งๆที่บางเรื่องเราไม่เคยรู้เรื่องมาเลยด้วยซ้ำไป เช่นทีม Agile HR ของบางองค์กรเนี่ย ตัว คนพัฒนาตัวงานเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ HR นะฮะจะต้องอาศัย IT ต้องมีฝ่ายบัญชีการเงินนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีฝ่ายของผู้ใช้เช่นฝ่ายขายนะฝ่ายบริการลูกค้าหรือแม้กระทั่งฝ่ายผลิตเซตขึ้นมา 3-7 คนประมาณนั้น เพื่อเป็นคนเป็นทีมที่จะช่วยกัน develop ระบบงานใหม่ขึ้นมา อาจจะมี HR เป็นแม่งานนะครับอย่างที่เคยคุยกันไป เคสแบบเนี้ยทุกคนในทีมจะต้องทำงานประสานกันอย่างเต็มที่ ใครมีข้อมูลอะไรจะต้องเอามาเปิดเผยนะครับอย่างโปร่งใส จะต้องไม่มีใครคนใดคนหนึ่งในทีมที่เก็บอุบอิบอุบอิบข้อมูลไว้ เพราะว่าจะทำให้เราได้ประโยชน์มากกว่าคนอื่น อันนี้ไม่ได้เลยใน Agile team เพราะฉะนั้นคุณสมบัติโดยสรุปนะครับหลักๆนะฮะก็คือ 1 adaptability 2 collaboration 2 ตัวเนี้ยถ้าใครอยากจะทำงานแบบ Agile ผู้บริหารตั้งแต่สูงสุดยันจนกระทั่งทีมงานเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย 2 คุณสมบัตินี้ให้เห็น มิฉะนั้นแล้วเกิดยากนะครับ หลังจากที่เรามั่นใจว่าคนมี 2 คุณสมบัตินี้แล้วเนี่ยตัวถัดไปก็คือวิธีการทำงานก็ต้องเปลี่ยนแนวคิด คือมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่การวางกลุ่มการทำงานแล้วนะฮะ บางแห่งนี่เปลี่ยนกันตั้งถึงกับผังองค์กรเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ผังองค์กรมันสอดคล้องกับแนวคิดแบบ Agile ถ้าเราจะเปลี่ยนกันจริงจังแบบนั้นก็ทำได้ แต่ต้องบอกว่ามันใช้เวลาพอสมควร ถ้าเราจะเริ่มเราเริ่มจากทีมโครงการก่อนดีไหม เริ่ม apply โครงการแบบ Agile team คือทำให้เสร็จภายในระยะเวลาสั้นๆ เช่น มีงานที่ต้องปรับปรุงระบบประเมินผลงานก็ได้นะฮะ ว่าเนี่ยมันเป็นระบบที่ทำให้ Line Manager ไม่ happy เลย พนักงานก็ไม่ happy HR จะทำยังไงที่ให้ระบบนี้ช่วย Manager พัฒนาพนักงานได้ ช่วยพนักงานให้รู้ว่าตัวเองมีข้อดี ข้อเสีย จุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ถ้าเราทำได้ตามนี้พนักงานจะได้เรียนรู้ว่าตัวเองจะต้องพัฒนาผลงานไปในมุมไหน แล้วเอาไปเชื่อมโยงกับ Career Path ได้ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงตรงนี้อาจจะไม่ใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะสัก 3-6 เดือน แล้วเราก็สร้างทีม Agile ขึ้นมา โดยที่มีแม่งานสัก 1 คนส่วนใหญ่ก็เป็น HR นะฮะที่เรียกว่าเป็น Product Owner นะฮะเป็นแม่งาน หลังจากนั้นเราก็ set Development Team ขึ้นมา ว่าจะมีตัวแทนจากหน่วยงานอะไรบ้าง แต่ละคนต้องทำหน้าที่อะไรนะครับ 3-5 คนประมาณนั้น แล้วก็อีกอันนึงเขาเรียกว่าเป็น Scrum Master ก็คือเหมือนกับเป็นหัวหน้าทีมของ Development Team อะครับ ในการที่จะประชุมในการที่จะติดตามงานที่โฟกัสใน 3 เดือนให้เสร็จเนี่ยให้ทีมงานทำงานอย่างเดียว priority เดียวเท่านั้นไม่ใช่ประจำก็ทำ Agile ก็ต้องทำงานโครงการก็ต้องทำเพราะฉะนั้นถ้ามี Agile team เนี่ยมันต้องโฟกัสอย่างหนักทีเดียว เพื่อให้งานมันสำเร็จนะมันคล้ายๆ Matrix Organization นะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีการทำงานค่อนข้างมากหน่อย พอเสร็จในแต่ละช่วงเวลาก็จะมีการตรวจสอบกันต้องส่งมอบ คือในการทำงานเนี่ยมันจะไม่ได้ไปส่งมอบงานในวันสุดท้าย แต่มันจะต้องมีจุดเช็คว่าอะไรต้องเสร็จก่อน เช่น ในการปรับปรุงระบบบริหารผลงาน เราต้องเริ่มจากระบบการคิด KPI ตัวชี้วัดก่อนสมมตินะฮะ เราก็ต้องทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นถัดไปเป็นพฤติกรรมหลักเราต้องมาเปลี่ยนอะไรบ้าง ถัดไปเป็นแบบฟอร์ม ถัดไปเป็นวิธีการให้คะแนน 4 จุดที่ต้องทำ ทำทีละจุดทีละจุดให้มันเป็น value added ไปเรื่อยๆ โดยคนทำงานในทีมจะต้องทำงานร่วมกันตลอดเวลานะครับ ส่งมอบ test ส่งมอบ test แล้วก็เหมือนกับวงจร PDCA นี่แหละฮะ เพียงแต่ว่ามันจบในแต่ละผลงานย่อยๆๆๆๆพอมันจบ 6 เดือนนะครับ งานก็เสร็จทันที เริ่ม launch แล้วก็ implement จริงได้ เคสแบบนี้คือตัวอย่างของการนำเอาแนวคิดแบบ Agile ไปใช้ในการทำงานจริงนะครับ เพราะฉะนั้นด่านแรกเลยอย่าลืมนะครับ เปลี่ยน mindset ของผู้บริหารระดับสูงให้ได้ซะก่อน หลังจากนั้นก็ต้องพัฒนาแนวคิดของ Agile ทำให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็หาคนที่ adaptability ดีๆนะครับ collaboration ดีๆ มาทำงานร่วมกันเพื่อทำให้โครงการมันเกิดขึ้น ช่วงแรกอาจจะขลุกขลักอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าหลังจากที่โครงการแรกมันสำเร็จได้แล้วเริ่มเห็นภาพเนี่ย ผมเชื่อว่าพนักงานน่าจะเห็นตัวเรียกว่าข้อดีของการทำงานแบบนี้มากขึ้น ส่วนศัพท์แสงต่างๆเนี่ยนะฮะผมไม่ค่อยอยากจะไปย้ำมาก คือหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า Scrum คำว่า Sprint นะคำว่า Scrum Master นะฮะ บางแห่งก็ใช้คำว่า Squad อีกเยอะแยะไปหมดเลย คือคำพวกนี้มันเป็นคำยุคใหม่นะฮะ เอาเข้าจริงๆมันก็คือทีมอะครับ ทีมย่อย ทีมใหญ่ หัวหน้าทีม เพียงแต่ทีมพวกนี้มีบทบาทหน้าที่กันแบบเป๊ะๆ แล้วก็ทำงานต้องโฟกัส ปล่อยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ยอมรับ feedback ได้จากทุกคนในทีม แล้วก็จากลูกค้าจริงๆด้วย รับ feedback มาแล้วก็ต้องเปิดใจเปลี่ยนกันจริงๆ ไม่มีข้อโต้แย้ง ห้ามโต้แย้ง ถ้าจะโต้แย้งเพื่อประโยชน์ของลูกค้าอย่างนี้โอเค แต่ไม่ใช่โต้แย้งเพื่อบอกว่าสิ่งที่เราทำดีที่สุด อันนี้ไม่ใช่แนวคิดของ Agile นะครับ ก็ลองดูนะครับ วันนี้พอดแคสต์ยาวสักนิดนึง แต่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับท่านที่จะเอาแนวคิดนี้ไปลองประยุกต์ใช้กับการทำงานโครงการเล็กๆในโครงการก่อนก็ได้ เพื่อจะได้ให้มันสำเร็จเล็กๆแล้วค่อยๆไปใหญ่นะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณ